สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินผังเมืองสีชมพู ทำเลดีๆสักแปลงไว้อยู่อาศัย หรือทำธุรกิจหลายรูปแบบ เดินทางสะดวกใกล้ เอ็ม อาร์ ที วันนี้เราขอเสนอที่ดินแปลงนี้ให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเอก โครงการ สี่ ปทุมธานี เนื้อที่ หกร้อยหนึ่ง ตารางวา หน้ากว้าง ยี่สิบเก้า ลึก แปดสิบเอ็ด เมตร รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงาม ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต กว้าง แปด เมตร พร้อมสาธารณูปโภค ด้านหลังวิวสนามกอล์ฟ บรรยากาศผืนหญ้าและโค้งน้ำ อยู่ใกล้ประตู สอง มหาวิทยาลัยรังสิตเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นค่ะ ผังเมืองสีชมพู ที่ดินประเภทชุมชน หลักหก ปทุมธานี โดยสถานที่ใกล้เคียงที่น่าสนใจรอบข้าง ได้แก่ ม.รังสิต โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต โรงเรียนสายปัญญารังสิต สนามกอล์ฟเมืองเอกวิสต้า และสนามกอล์ฟเมืองเอก ตลาดเมืองเอกพลาซ่า ตลาดสี่มุมเมือง และฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ โอเคค่ะ หลังเรารับชมภาพที่ดินคร่าวๆไปแล้ว บนหน้าจอนี้จะเป็นสรุปรายละเอียดให้ชมกันอีกครั้งนะคะ ท่านไหนที่เห็นพื้นที่ตรงนี้แล้วสนใจ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อที่เบอร์โทรและ ไลน์ ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจวิดีโอพาชมที่ดินของพวกเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาเกี่ยวกับบ้านและที่ดิน สามารถกดถูกใจและกดติดตามช่องไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปแนะนำสถานที่ดีๆจากเรานะคะ สำหรับใครที่ต้องการขายที่ดิน บ้าน คอนโด หรือปล่อยเช่า แต่ไม่มีเวลาจัดการ อยากได้ตัวแทนช่วยขาย ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ My Pinpoint Property ของเราได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการเสมอเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ